Okay, student, good afternoon. How are you? I'm very well. Please sit. Okay. Student, today I will teach you about what is it? Yes, it's feeling. Everybody, I will ask you, today, are you happy? Are you happy? Yes or no? Okay, today I will teach you about the feeling, but before we learn, I will show you the this one. กิจกรรมต่อไปนะคะ เด็กๆ ลองอ่านประโยคนี้สิลูก Cross the river. Cross แปลว่าอะไร ข้ามนะ ข้ามอะไรเอ่ย ข้ามแม่น้ำโอเค Next I want you to play the game นะคะ เราจะมาฝึกการพูดนะคะ พูดประโยคบอกความรู้สึกกันนะคะ โดยเล่นเกม Cross the River ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้แบ่งกลุ่มก่อนนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนแบ่งกลุ่มเด็กๆ ดูกติกาก่อนลูกนะคะ กติกาคือแบ่งกลุ่มเป็นกี่กลุ่มคะ Two groups สองกลุ่มนะคะ เดี๋ยวจะให้นับเนาะแล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมี mini card ที่เป็นภาพให้อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ โอเค this one is mini card อ่ะเด็กๆดูค่ะ เป็น mini card ภาพนะคะ เด็กๆได้ภาพอะไรเด็กๆก็จะพูดคำศัพท์นั้นขึ้นมานะคะ เป็นประโยค โอเคไหมนะคะ ในแต่ละกลุ่มอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีโต๊ะตรงนี้ใช่ไหมลูก คุณครูจะวาง mini card วางวางวาง กลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ กลุ่มสองอยู่ฝั่งนี้ แต่ละกลุ่มคนแรกของกลุ่มมาพูดประโยคใช่ไหมคะ พูดเสร็จปุ๊บพอมาเจอกันที่ตรงกลางให้เป่ายิงฉุบกันนะคะ เป่ายิงฉุบนะคะ แล้วก็ถ้าใครชนะได้พูดต่อ แต่ถ้าใครแพ้ต้องวิ่งกลับไปที่เดิมอ่ะแล้วก็คนต่อไปของแต่ละกลุ่มมา เราจะเล่นรันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ากลุ่มใดจะชนะ โอเค Do you understand? โอเค very good.
And next group two, Sana please. มาตรงนี้ค่ะ Come here please. Group number two. Group number two อ่ะชิดหน้าต่างก่อนลูก โอเค and group number two. โอเค ใครจะเป็นคนแรกของกลุ่ม โอเค come on come on โอเค อ่ะ stand here. The first <laughs> สวยสุดใช่ไหม โอเค โอเค stand here and you stand here. อ่ะ รอก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน What is it? What is it? What is it? This one. Yes. This one. This one. And สลับดีกว่านะคะ โอเค สลับกันเรียบร้อยนะคะ โอเค อ่ะต่อแถวนะคะ เดี๋ยวให้มาเล่นตรงกลางนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขยับมาตรงนี้ Are you ready? นักเรียนจะต้องพูดประโยคนะลูก โดยขึ้นต้นว่า I feel นะคะ I feel ห้ามพูดแค่คำศัพท์นะคะ ชี้ด้วยนะคะ One two go.
I feel shocked. I feel insecure. I feel bored. I feel annoyed. I feel
เป่ายิงฉุบค่ะ
So I feel amazed.
อ่ะ <laughs> มาลูก เป่ายิงฉุบค่ะ เย้ เป่ายิงฉุบค่ะ โอเค group one the round one group one ชนะ
นะคะเรื่องของการทำอะไร ชาใบกรูนะคะใบกรูจากอะไรบ้างลูก จากอัญชันแล้วก็จากอะไร ใบเตยนะคะอันนี้ก็คือ ส่วนผสมหลักของเราคือใบกรูนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำใบกรูกันนะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีอะไร อ่าเราจะต้มให้น้ำมันเป็นไงก่อน ให้น้ำเดือดก่อนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปถ้าน้ำเดือดแล้วเราใส่อะไร ใส่ใบกรูถ้าเราทำใบกรูอัญชันเราจะใส่อะไรไปด้วย อัญชันนะคะถ้าทำใบกรูใบเตยใส่อะไร ใบเตยนะคะตอนนี้คือรอให้น้ำเดือดก่อนขั้นแรกเลยหยิบใบกรูใส่เอาไปครึ่งหนึ่งใส่ลงไป ก่อนเอาใบเตยใส่ไป นิดนึง อ่าแล้ว ฝาจะต้มแบบนี้ไปนะคะ ให้ให้เอ่อ อะไรใบขู่น่ะมันออกนะคะใช่ ใบขู่ใบขู่อัญชันอ้าวใส่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใส่อัญชันไปเพื่ออะไร อ่า ให้มันเกิดสีขึ้นมานะคะ เราจะได้เป็นสีอะไร ถ้าเราต้องการให้สีมันเรียงเราต้องบีบอะไรใส่ไปมะนาวมะนาวตอนนี้ปิดฝาไว้สิบนาที มะเขือม่วงยาวมะเขือ อ่า มะเขือยาวนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวกับสีม่วง แต่อันนี้เดี๋ยวเราให้ปลูกมะเขือกรอบพันหยาดทิพย์ก่อนนะคะ ลูกกลมๆสีขาวกินกับน้ำพริกอร่อยมากนะคะทีนี้วิธีการนะคะ อ่าหลุมเนี่ยขุดไว้แล้ว นักเรียนจะต้องใส่อะไรคะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่ครูบอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในก้นหลุมนะสักประมาณ สองสาม กำมือนะคะ พอใส่ปุ๋ยคอกเสร็จต้นกล้าผักน่ะนักเรียนต้องทำไมกด อ่าให้ดินมันจับกันก่อนไม่งั้นเวลาออกจากถุงปั๊บมันจะทำไม มันจะหลุดนะคะ ไม่งั้นรากมันจะหลุดออกจากดินนะคะ เสร็จแล้วทำไมคะคว่ำถุง อ่าแล้วทำไม ดึงถุงขึ้นมาอ่าเห็นไหมคะอ่าเสร็จแล้วทำไมคะเอาไป ใส่หลุมอ่า อ่าอ่า อ่ะลองก่อนทดสอบเลย สอง อ่ะสามเสร็จเอาดินกบปุ๋ยคอกนิดนึงอ่ะหนูเอาจอบมา เออ กบไปนิดนึงค่ะให้สูงนิดนึงอ่ะแล้วพอแล้วนักเรียนทำไมคะเอาต้นกล้านี้ทำไม อ่า วางลงไปเลยตรงกลางหลุมนะคะเสร็จแล้วทำไมคะกบเออค่อยๆกบ อ่า ค่อยๆค่อยๆอย่าให้ต้นล้มโอเค อ่านักเรียนรับไปเลยค่ะ อ่าจับจับคู่กันเลยนักเรียนปลูกเต็มแปลงเลยตรงนี้นะคะแปลงนี้แปลงมะเขือเลยทั้งแปลง
ก็เชียร์พอดีอ่ะ
บีบก่อนใช่ไหม เออบีบบอกให้บีบก่อนใช่ไหมคะ บีบเสร็จแล้วทำไมคว่ำลง เอามือแหวกเออแหวกนี่มาเออ เนี่ย อ่า พอไหมเอาดินมาอีกกระถางลูก เออ อ่ะเอาดินใส่ให้เต็มโคนลูกเออ
ต้องทำให้มันเฉียงลงครับ ให้น้ำมันเฉียงออกมา
พีเอิร์กรู้เปล่าว่าทุเรียนอ่ะเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดระยอง ในการปลูกทุเรียนอ่ะจะมีการพ่นยา ซึ่งการพ่นยามันทำลายสุขภาพของเกษตรกรมากเลยนะ เราจะช่วยเกษตรกรกันยังไงดีอ่ะ
ใช้หุ่นยนต์สิ เพราะหุ่นยนต์สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาความปลอดภัยได้ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้ทำโครงงานนี้ขึ้นมา โดยในการทำโครงงานนี้ก็จะมีส่วนประกอบของการออกแบบ การออกแบบก็ใช้หญ้าเทียมเป็นพื้นที่ของสวนทุเรียนครับ แล้วก็ใช้ต้นไม้ที่ไปขโมยอาจารย์มา
มาจากห้องพักครู
มาทำเป็นต้นทุเรียนจำลองครับแล้ว